มีมิกด้วย
ฉะเชิงเทราเนี่ย จะดังขึ้นเรื่อยๆจะดังขึ้นเรื่อยๆ
หลายรอบ
เดี๋ยวในวัดดีกว่าเรา save พลังงานเอาไว้ ผมไม่รู้ว่ามันใช้ต่อเนื่องมันจะได้สักกี่ชั่วโมงเนาะครับ
รอไป ท่าน น้ำ ขอ เจริญพรญาติโยมท่าน วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ ได้มาร่วมบุญกัน ในการถวายสังฆทาน ซึ่งการถวายสังฆทานนี้ก็ เกี่ยวข้องกับสมบัติสองประการ คือคนเราเกิดมาเนี่ย ถ้าเราทำบุญคนเดียว นะเราก็ จะไม่ได้บริวารสมบัติ ดังนั้นการชักชวนคนอื่นมาทำบุญ ทำทานด้วย เหตุผลหลายอย่างหรือว่าในสถานการณ์หลายๆอย่างเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นบริวารสมบัติ ดังนั้นคนเราเนี่ยจำเป็นจะต้องมีเพื่อน สหายธรรมในการทำบุญ เมื่อเราชักชวนเพื่อนฝูงมาทำบุญด้วยกัน เกิดทุกภพทุกชาติเนี่ยเราก็จะมีบริวาร และบริวารที่สำคัญ บริวารที่สำคัญเพราะว่า คนเรานี้ก็ ยกตัวอย่างเช่นโยม หนึ่งในจำนวน30กว่าท่านเนี่ย ถ้าจะทำบุญสร้างพระอุโบสถสักหลังหนึ่ง แต่โยมทำคนเดียวเนี่ย ก็ได้นะ แต่ว่าโยมจะต้องเข้าใจคำนี้ก็คือคำว่าบุญหนักสัตว์ใหญ่ ธรรมชาติของคนที่สร้างพระอุโบสถคนเดียว บุญมันจะหนักมาก เมื่อบุญหนักมากส่วนมากก็จะตาย โยม เพราะอะไรมันหนัก มันหนัก ดังนั้นสมภารที่สร้างพระอุโบสถในแต่ละที่ในแต่ละจังหวัด ก็จำเป็นที่จะต้อง เวลาสร้างโบสถ์เสร็จท่านจะต้องขออนุญาตไปจำพรรษาที่วัดอื่น เนื่องจากว่าบุญหนักโยมเข้าใจบุญหนัก เหมือนกับโยมแบกกระสอบเนี่ยโยมแบกคนเดียวไหวไหมไหว แต่โยมจะเดินไปตลอด ไหวไหม มันไม่ไหวนะบุญหนักบุญมันหนักมาก ดังนั้นการที่เรามีบริวารจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ ทำบุญเนี่ยก็ถ้าทำบุญ10,000ทำคนเดียวมันหนักไป แต่ถ้าทำบุญ10,100คนเดียว แป๊บเดียวได้ละสบายใจ นี่ก็คือเหตุผลที่เรามาทำบุญด้วยกัน ก็เรียกว่าเป็นบริวารสมบัติ แล้วก็อีกประการหนึ่งก็เรียกว่า สวรรค์สมบัติ ก็คือเมื่อเราได้ทำบุญด้วยตนเอง ด้วยเราก็จะได้สวรรค์สมบัติ แต่ก็มีสมบัติสองประการนี้ก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสุดท้ายในชีวิตตามหลักของพุทธศาสนา เรียกว่านิพพานสมบัติซึ่งเป็นสมบัติสุดท้าย ในชีวิตของมนุษย์ ก็คือไม่เกิดไม่มาเกิดอีกแล้ว นี่แหละก็มีอยู่ด้วยกันสามประการก็คือสวรรค์สมบัติบริวารสมบัติ แล้วก็นิพพานสมบัติ วันนี้ก็ เกริ่นให้ญาติโยมได้ทราบก่อน อาตมาภาพนี้ก็เป็น เจ้าวาดวัดคลองเจ้าวัดนี้พระอาจารย์เป็นเจ้าวาด พระอาจารย์ชื่อพระมหากฤษณินเศรษฐเมธี พระอาจารย์ เรียนจบประโยค 9ขณะเป็นสามเณร ที่วัดชนะสงครามกรุงเทพมหานคร ครับบางลำพูพระอาจารย์อยู่ที่นั่น7 ปี แล้วก็ อาจารย์ เรียนจบปริญญาเอก จากประเทศอินเดีย ได้ทุนจากวัดหลวงพ่อโสธร ครับไปเรียนจนจบปริญญาเอกที่ประเทศอินเดีย จบสาขาวิชา รัฐศาสตร์ ครับ ความสำคัญระหว่างประเทศ อาจารย์เรียนจบ สายนี้ แล้วก็ พระอาจารย์ ได้รับ การขอร้อง จากท่านเจ้าคณะจังหวัด ฉะเชิงเทรา ให้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดคลองเจ้า เมื่อปี 2561 พระอาจารย์จึงไม่มีความเกี่ยวข้องกับสถานที่แห่งนี้ ใดๆทั้งสิ้น เมื่อปี 2561 แล้วก็ พระอาจารย์ก็มาจากวัดหลวงพ่อโสธร ทีนี้ เมื่อพระอาจารย์มาอยู่เนี่ยก็ พระอาจารย์ก็ประสบปัญหามากมายก็เลย ได้ ตั้งใจที่ จะ ขอลาออกจากการเป็นเจ้าอาวาสเมื่อปี 2562 แต่ในช่วงจังหวะที่พระอาจารย์นั้นอยู่ในปัญหา พระอาจารย์ก็เจอโยมคนหนึ่ง เป็นหมอธรรม เป็นคนเหมือนลักษณะเหมือนคนส่ง เขาก็มาหาพระอาจารย์ที่กุฏิ ไม่ใช่หลังนี้นะ เป็นอาคารเป็นตู้คอนเทนเนอร์ อาคารหลังนี้เป็นศาลาสวดศพมาก่อน ทีนี้พระอาจารย์ก็ได้รับการพูดคุย กับโยมคนนี้ โยมคนนี้เขาบอกว่า วัดคลองเจ้าเนี่ยก็ ต่อไปในภายภาคหน้าจะเจริญรุ่งเรืองมาก แต่ก็จะต้องมีพระองค์ที่อุดมสมบูรณ์ องค์ที่อุดมสมบูรณ์ คนอ้วน เต็มๆครับ ไม่ใช่พระอาจารย์นะ ทีนี้ก็ปรากฏว่า อาจารย์ในช่วงนั้นก็ อาจจะลาออกจากการเป็นเจ้าวาด อาจารย์ก็ให้คนขับรถ พาพระอาจารย์ไปไหว้พระ ไปทุกที่ ที่จะไปได้เพราะว่าเดี๋ยวจะทำการลาออกจากการเป็นเจ้า ก็ได้ไปกราบหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เดินวนรอบท่าน3 รอบ แล้วก็นั่งมองท่าน นั่งมองท่าน แล้วก็ได้เช่าหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ได้จาก9 นิ้วเนี่ย1 องค์มา ขึ้นรถมา ปรากฏว่ารถเนี่ย รถจะมีน้ำหนักเพิ่มประมาณ8 ตัน ครับ แล้วก็ คนขับรถเนี่ยก็ค่อยๆประคองรถ จากสระบุรีมาที่นี่ นั่นคือเหตุการณ์เมื่อปี 2562 หลังจากนั้นก็มีปรากฏการณ์ที่เราได้ทราบก็คือโควิด พระอาจารย์ก็เลยเกิดความรู้สึกว่า หลวงพ่อเนี่ยท่านน่าจะมาเที่ยว มาเยี่ยมวัดคลองเจ้า แต่เราก็ไม่ได้ทราบเพราะว่าหลังจากนั้นก็เป็นโควิด พระอาจารย์ก็เลยต้องชะลอการลาออกจากการเป็นเจ้าวาด แต่หลังจากนั้นมาเนี่ยก็ มีเหตุการณ์ประหลาด เกิดขึ้นมากมายก็ พระอาจารย์ก็สามารถที่จะ สร้างวัดคลองเจ้า จากที่ไม่มีอะไร แล้วก็ญาติโยมก็ ได้ไม่รู้จักพระอาจารย์ก็ พระอาจารย์ก็เลย ได้บารมีของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ มาสร้างวัด คลองเจ้าพระอาจารย์ก็ อยู่ดีๆก็มีคนมาสร้างกำแพงให้ สร้างกำแพงรอบวัด ใช้งบประมาณ5 ล้านบาท ในช่วงโควิดนะ ปี 63 คนที่นี่เขาก็บอกว่าเราเอาตังค์มาจากไหน ก็มีเขาเรียกว่า กำแพงก็เกิดขึ้นใช้เวลาประมาณ6 เดือนกำแพงเกิดขึ้น คนก็ตกใจมาก แล้วก็อาคารหลังนี้แต่เดิมก็เป็นศาลาสวดศพ มีอยู่วันหนึ่งก็พระท่านตัดต้นโพมีต้นโพใหญ่ หน้าอาคาร หลัง กิ่งของต้นโพมันทับอาคารหลังนี้ อาจารย์ไม่รู้ทำไง ก็ โพสต์ลงไปในเฟซแล้วก็ อาจารย์ก็ ให้คนให้ช่าง อาจารย์ด้วยความที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ ปรากฏว่าก็จะมี ช่าง ที่ทำเนี่ยครับทำไอ้งานไม้เนี่ย ทำบ้านของคุณหญิงพจมาน ก็มาทำให้ ไม่รู้จักกันหรอกก็ พอดีเขามากล่าว เขาบอกว่าพระอาจารย์จะทำอะไร เขาบอกว่าเราจะทำกุฏิหลังนี้ให้มันสวย ครับเราก็ได้ช่างจากกรุงเทพมาทำ ครับ ก็ด้วยบารมีของหลวงพ่อก็ พระอาจารย์ก็ได้ทำวัดนี้ก็หมดงบประมาณไปตอนนี้ก็ประมาณ40ล้าน ต้องใช้เงินไปอีกตอนนี้ก็ต้องใช้อีกประมาณ70ล้าน ก็น่าจะวัดน่าจะเรียบร้อย ก็ ด้วยบุญกุศล แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ในช่วงที่พระอาจารย์ อยู่กรุงเทพมหานครพระอาจารย์ เรียนจบแล้วก็พระอาจารย์จะลาสิกขา ตอนนั้นจะลาสิกขา แต่เหมือนบุญกุศลให้เราอยู่เป็นพระ ให้เราอยู่เป็นพระ พระอาจารย์ก็เลยได้ไป หาหมอดูคนหนึ่ง ที่บางลำพูนะโยมก็ใครรู้จักเนาะ ปรากฏว่า หมอดูเนี่ยก็คิวยาว เป็นหางว่าวเลย พระอาจารย์ก็ไม่รู้ทำยังไงก็เลย ไปนั่งเรียน โหราศาสตร์ ที่สมาคมโหร เรียนทุกอย่างที่เรียนครับ ก็ เรียนไปเรียนมาก็ เรียนไปเรียนมาก็ ผ่านมาแล้วประมาณตอนนี้ก็20 ปีครับ ก็พระอาจารย์ก็ มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับ โหราศาสตร์ ดังนั้นก็เลย มีญาติโยมมีลูกศิษย์มา ครับสมัยที่พระอาจารย์ไปเรียนที่อินเดียก็ ท่านเอกอัครราชทูตท่าน อธิการบดีท่าน วิศวกรใหญ่ของ อิตาเลียนไทยก็ไปดูดวงพระอาจารย์ที่อินเดียนะก็เป็นเรื่องที่ประหลาดมาก แต่ก็ไปถามอาจารย์ที่สอนโหราศาสตร์ก็บอกว่าต่อไปในภายภาคหน้า ถ้าท่าน ไม่มีอะไรทำท่านก็ ตั้งสำนัก แล้วก็ มีลูกศิษย์เต็มบ้านเต็มเมืองแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไร จนมาเป็นสมภารที่นี่ครับก็ ทีนี้ดวงพระอาจารย์เป็นดวงที่ประหลาด ญาติโยม ที่มาเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ส่วนมากก็คือไม่รู้จักกันมาก่อน ดังนั้นญาติโยมที่โผล่มาที่วัดคลองเจ้าส่วนมากก็คือจะไม่เคยเจอกันมาก่อน ญาติโยมในพื้นที่ก็จะเข้าใจว่าโยมที่มาเนี่ยก็คือเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ แต่จริงๆเราไม่รู้จักกันหรอก อย่างก่อนหน้านี้เมื่อสัก5 วันที่แล้ว มีโยมอยู่คนหนึ่งชื่อโยมพรสิริ โยมพรสิริ เขามีปัญหาเรื่องสุขภาพ เขาก็ให้ลูกน้องเนี่ยเขามาขอคำแนะนำจากพระอาจารย์ ก็ ปรากฏว่า เขาก็ไปทำเขาไปหล่อพระที่เชียงใหม่คนเดียว ไปหล่อพระที่เชียงใหม่ เราก็เลยว่าเขาจะไปถวายที่เชียงใหม่เขาไม่ถวายเขามาถวายที่เนี่ย เขามาถวายที่เนี่ย แล้วก็ เราก็นึกว่าจะมาคนเดียว มา70คน นะแล้วก็ คนที่มานี่ก็คือเป็น ผู้บริหารของสรรพากร สรรพากรพื้นที่ ก็ประมาณ70คนก็คือเป็นผู้บริหารระดับสูงหมดเลย ก็มา ดังนั้นญาติโยมที่ไม่เคยมานะ ก็ให้ถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์แล้วกัน ในเวลามาเจอกัน ก็เผื่อวันหนึ่งวันใดโยมอยากมา แวะมาอีกรอบหนึ่งหรือว่าหลายๆรอบก็ได้ ไม่เป็นไร ก็ เล่าที่มาที่ไปเกี่ยวข้องกับหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ให้โยมฟังว่า ทำไมต้องอยู่ที่นี่ครับก็เพราะว่าท่านขึ้นรถมากับพระอาจารย์ ก็เลยต้อง เดี๋ยวตามอยู่ไหนครับ ตามเดี๋ยวเอาหลวงพ่อสำเร็จ ครับเตรียมไว้แจกโยมด้วย ก็ ให้โยมได้รับทราบตรงนี้วันนี้ก็จึงเป็นบุญกุศลสัมพันธ์กัน นะ
เดี๋ยวเรา
พร้อมกันแล้วนะ
มากันครบแล้วครับพระอาจารย์มากันครบแล้ว เมื่อกี้รอรถอยู่2คันด้วยกัน
ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
เดี๋ยวก่อนเราจะ ก่อนสวดก็สมาทานศีล นะครับ อากาศดีนะวันนี้ เมื่อกี้ เสียงนะ คนยังไม่ได้มาอาจจะไม่ได้รับทราบนะครับว่าทำไมอาจารย์หนึ่งถึงได้มา ทำบุญที่ฉะเชิงเทรานะครับนะ เนื่องจากเราพิจารณาแล้วว่าสายน้ำ ของฉะเชิงเทราเนี่ยนะครับ มันมีความโค้งงอนะครับ คล้ายพญานาคคล้ายมังกร หรือคล้ายกับเส้นแบ่งของหยินหยาง นะครับในลัทธิเต๋านะฮะ นี้เนี่ย ก็มีนิมิตด้วยและจากการคำนวณด้วยเราเชื่อว่าทิศทางที่ดีเนี่ยมันจะเป็นตะวันออก นะครับตะวันออกแล้วมันจะดีไปอีกหลายปีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็รีบมาทำบุญก่อนแล้วสิ่งหนึ่งก็คือเรานั่งสมาธิเราเห็นนิมิต พระองค์ใหญ่หินกลางแจ้งที่เป็นสีเงิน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 ทองทอง นะครับตรงนี้ แล้วเราก็มาแล้วเราเจอนะฮะว่าที่วัดคลองเจ้าเราถึงได้เอาวัดนี้เป็นวัดแรกแล้วก็ช่วงเช้าเนี่ยนะครับนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวว่าตามนะ อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งสังฆทาน
ซึ่งสังฆทาน
กับบริวารเหล่านี้
กับบริวารเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงโปรดรับ
จงโปรดรับ
ซึ่งสังฆทาน
ซึ่งสังฆทาน
กับบริวารเหล่านี้
กับบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดสิ้นกาลนานเทอ
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
ญ ช่วยกันประเคน ครับ ช่วยกันนะ ต่อกัน เดี๋ยว
สาธุ
จะมีที่วัด
มาช่วยหลวงพ่อ สาธุดังๆสักที
สาธุ
ต้องไปบางผาได้ไหมวันนี้ ต้องไปไหม
บางครั้ง ไม่ไปนะ
ไปแค่นี้เลยใช่ไหม
ใช่นะเดี๋ยวเราไปเรียบ
เป็นลูกหลานของ กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงห์นะฮะ แล้วก็เป็นคนที่เข้าอ่านประวัติศาสตร์ ก็อยู่วัฒนสงครามนะก็เลยสร้างสิ่งขึ้นมา เป็นสิ่งที่เกิดมาจากจินตนาการ ไม่ได้เกิดจากจินตนาการโยมเกิดจาก เขาสั่งให้ทำ นิมิตประมาณนี้ก็ให้โยมได้รับทราบก็ ถ้าโยมจะทำบุญกับพระอาจารย์ตรงนี้ก็100,000 บาทนะ100,000 บาทท่านบอกให้ทำประมาณนี้100,000 บาท แล้วก็จะมีญาติโยมมาเช่า อันนี้เราให้ด้วยความที่โยมบอกว่าอยู่วัชนะสงคราม เดี๋ยวเล่ายาว ก็ โยมในที่โยมพูดก็อาจารย์ก็ เลยให้โยมได้รับทราบว่า พุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่าสัพพทานัง ธรรมทานังชินาติโยมพูดเมื่อกี้โยมอาจารย์เนาะ ก็ คือการให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง เราจะให้สิ่งของให้อะไรก็ตาม ดีที่สุดก็คือธรรมะนี่แหละ ดีที่สุด ดังนั้นยิ่งโยมพูดถึงเรื่อง ทานศีลภาวนาก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านนะ ก็ญาติโยมมาที่วัดคลองเจ้าก็ ถือว่ามีบุญสัมพันธ์กัน ในโลกนี้ไม่มีความบังเอิญ ไม่มี เมื่อถึงเวลาเราก็จะได้มาเจอกัน แต่ว่าเมื่อมีบุญก็จะได้เจอกัน มีวาสนาก็จะได้พูดคุยได้พบปะได้รู้จักมักคุ้นกันไป แต่ว่า มากกว่านั้นก็คือบารมีก็อยู่กันไปยาวไปเลย แต่ถ้าไม่มีบารมีก็เห็นกันแป๊บเดียวก็จะหายไปจากชีวิต ตอนนี้เขาเรียกว่าวาสนาหมดวาสนาก็แยกย้าย เป็นธรรมดา ดังนั้นในวันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลนะโยมเนาะ ได้เป็นบุญด้วยกันก็ ขอให้คณะศรัทธา เรียกคณะอะไรโยมอาจารย์คณะอะไรเนี่ย คณะ
อาจารย์หนึ่งครับ
อาจารย์หนึ่งอาจารย์ธนวัฒน์
อาจารย์หนึ่ง ธนวัฒน์ครับ
คณะอาจารย์หนึ่งก็ ขอ อำนวยพรด้วย พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ ด้วยบุญบารมีของหลวงพ่อสมเด็จศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีพระประธานในพระอุโบสถคือหลวงพ่อพระพุทธโสธร แล้วก็มีหลวงพ่อทันใจองค์ใหญ่ ที่ญาติโยมเห็นตอนที่ลงจากรถนั่นแหละ ก็มีหลวงพ่อสมเด็จศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อทันใจแล้ว หลวงพ่อพระพุทธโสธร แล้วก็คุณงามความดีทั้งหลายของคุณโยมทุกท่านจงมารวมกันเป็นตบะ เดชะเป็นพลวปัจจัยส่งผลดลบันดาลให้ ญาติท่านทุกคนในคณะของอาจารย์หนึ่ง มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ตลอดชีวิต มีความสุขตลอดชีวิต มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดชีวิต มีทรัพย์สินเงินทองมีความร่ำรวยตลอดชีวิต คิดหวังสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบและประกอบไปด้วยธรรม ก็ขอให้สิ่งนั้นจงได้พลันสำเร็จ ในการบัดดล และให้สำเร็จในทุกประการ และตลอดกาลนานเทอญ
สาธ
สาธุ กรวดน้ำกันนะครับ
ตั้งใจกรวดน้ำรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโคนัสตุมา เตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
สาธุ
เดี๋ยวเราอรหังสัมมาพร้อมกันนะครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ให้หลวงพ่อ
เดี๋ยวขอนิมนต์นะครับอาจารย์ด้วย
เดี๋ยวโยมอาจารย์ท่านหนึ่ง
อาราธนาเนี่ยจะดี นะครับนะใช้ท่านบ่อยๆดีก็จะขลังเนาะ นะครับนะ ครับ